สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันใน อี พี นะครับต้นๆของรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องแฟนๆ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ ให้กำลังใจนะครับ ติดตามกดติดตามช่องแล้วก็กดถูกใจนะครับ กด Subscribe ติดตามช่องให้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ทีมงานของเราแสงทองมีเดียแอดเวอร์ไทซิ่งนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุง และก็บ้านไอฟาร์มแพะนะครับอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับทางผู้บริหารทางบ้านไอฟาร์มแพะนะครับ คุณนครด้วยนะครับ ขอบพระคุณทีมงานทางบ้านไอฟาร์มแพะ แล้วก็เพจบ้านไอฟาร์มแพะ กดติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับเพจทางสามร้อยยอดจากประจวบคีรีขันธ์แล้วก็โลโก้ล่างข้างล่างช่องของเรานะครับได้ติดโลโก้แล้วก็ติดเบอร์โทรสำหรับบ้านไอฟาร์มแพะไปด้วยนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แจ้งข่าวเข้ามานะครับแพะราคาแพะทางภาคเหนือ ราคาแพะทางภาคกลาง ราคาแพะทางภาคใต้ นะครับภาคกลางหรือว่าทางอีสานบนอีสานล่าง นะครับทางมหาสารคามตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางกาฬสินธุ์ขอนแก่น มุกดาหารพื้นที่ทางกาฬสินธุ์นะครับ สกลนครรอยต่อทาง มุกดาหาร หนองคายอุดรธานีทางหนองบัวลำพูนะครับมาจังหวัดเลยก็พื้นที่รอยต่อทาง ขอนแก่นทางชุมแพ นะครับพื้นที่ใกล้เคียงทาง ขอนแก่นทางชัยภูมิ นะครับแล้วก็มาทางภาคกลางนะครับอีสานกลางตอนบนทั้ง ตอนล่างของภาคเหนือ แปดเก้าจังหวัดของภาคเหนือแล้วก็ทางภาคกลางนะครับนครสวรรค์กาญจนบุรี นะครับพื้นที่ พิษณุโลกนะครับพื้นที่ทางเพชรบูรณ์นะครับหลายๆพื้นที่ที่พี่น้องเลี้ยงแพะกันเยอะนะครับแล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงแพะ ใส่ใจถึงคุณภาพของแพะนะครับ หลายๆส่วนที่พี่น้องเลี้ยงกันอยู่ตอนนี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าราคาแพะในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับราคาแพะในช่วงที่เกษตรกรกำลังจะเริ่มผลิต ลูกแพะได้ได้สายพันธุ์ที่คุณภาพ นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ช่วงเริ่มต้นหนาวปลายฝนต้นหนาวนี่แหละนะครับซึ่งจะทำให้เกษตรกรนั้น มีเวลาที่จะต้องดูแลนะครับเนื่องจากสภาพอากาศอาจจะอำนวย ความชื้นน้อยนะครับ สภาพอากาศซึ่งไม่ต่างซึ่งต่างจากหน้าฝนปกติแล้วนะครับ เกษตรกรหลายๆท่านนะครับวันนี้ก็ยัง คง นะครับใส่ใจถึงคุณภาพของลูกแพะ นะครับในช่วงต้นหนาวนี้นะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าเกษตรกรหลายๆท่านก็ประสบความสำเร็จกันมากมายนะครับเลี้ยงแพะ ขยายสายพันธุ์แพะนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลูกผสม บอเลือดสูงก็ดีหรือว่าบอร้อยก็ดีนะครับ การพัฒนาสายพันธุ์ที่มีความหลากหลาย นะครับ เน้นคุณภาพเน้นน้ำหนักทั้งโครงสร้างนะครับ ราคาแพะนะครับ เอฟ ซี แต่ละจังหวัดได้แจ้งกันเข้ามาจากทางภาคเหนือบ้าง ภาคเหนือก็ยังมีราคาที่สูงกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเล็กน้อยนะครับ ส่วนภาคกลางก็ยังอยู่ราคากลางๆก็คือราคาไม่ถือว่าต่ำนะครับอาจจะมีราคาสูงกว่าภาคอีสาน เล็กน้อยด้วยซ้ำไปนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของราคาอาจจะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต้นทุนของพ่อค้าเองโดยตรงซึ่ง ออยู่ในส่วนของโซนของภาคกลาง นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่จะรับซื้อจากทางภาคอีสาน รับซื้อจากทางอีสานบนอีสานล่างนะครับก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย อาจจะลดเรทราคาลงมานิดหนึ่งเพื่อที่จะรับซื้อเข้าไป นะครับเพื่อรอขุน นะครับเกษตรกรเองก็ยัง แจ้งข่าวมานะครับทางนครพนม สกลนครบึงกาฬนะครับ มุกดาหารนะครับพี่น้องทางหนองบัวลำพู หนองบัวลำพูนี่เป็นพื้นที่ที่เลี้ยงแพะเยอะนะครับทางอุดรธานี รอยต่อทางหนองคาย แล้วก็พื้นที่ที่พี่น้องเลี้ยงแพะเยอะก็คือรอยต่อ สามจังหวัดนะครับหนองบัวลำพูขอนแก่นแล้วก็จังหวัดเลยนะครับนี่ส่วนที่พี่น้องมีทรัพยากรนะครับมีปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งซึ่งทำให้การลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของต้นทุนค่าอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้า การปลูกหญ้านะครับพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการปลูกหญ้าอย่างจังหวัดเลย นะครับพื้นที่ที่ มีอาหารเยอะนะครับสำหรับแพะนะครับเป็นกระถินเป็น ใบไม้ต่างๆทั้ง ต้นทุนในการผลิตอาหารเองสำหรับพี่น้องทางจังหวัดเลยตอนนี้ก็ผลิตอาหารเองนะครับจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ราคาอ้างอิงนะครับโดยรวมทั้งหมดที่แจ้งกันเข้ามาก็จะอยู่ที่ประมาณราคาแพะเดือนนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับสิบกิโลกรัม ถึงสิบเก้ากิโลกรัมครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท อ่า สิบเก้าถึงยี่สิบห้าก็ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ส่วนราคาพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ ราคาประมาณสัก ราคาที่ อ้างอิงนะครับในแต่ละพื้นที่ของประเทศนะครับโดยรวมทั้งหมด โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับราคานั้นสูงกว่าทางภาคภาคอีสานภาคกลางเล็กน้อย นะครับแต่ว่าบางจังหวัดนะครับอย่างเช่นเชียงใหม่ก็แจ้งเข้ามาบอกว่าประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท นะครับก็อีสานเองโดยรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับไม่เกินนี้นะครับอันนี้ผมพูดเฉพาะ แพะ ราคาตั้งแต่สิบกิโลกรัมถึงสิบเก้ากิโลกรัมนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนราคาแพะสิบเก้าถึงยี่สิบห้า นะครับก็ลดลงมาประมาณสักห้าบาทนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบก็จะลดลงมาอีกประมาณห้าบาทนะครับโดยรวมประมาณนี้นะครับหรือว่า เป็นราคาที่ใกล้เคียงสำหรับพี่น้องที่ สนใจ จะรู้ราคานะครับราคาก็อ้างอิงตามที่ทางช่องทางนะครับ ทางเพจนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับได้แจ้งทาง เอฟ ซี ของเราได้แจ้งกันเข้ามา ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการแจ้งราคาแล้วก็นำเรียนให้กับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะได้รับทราบ ราคาหน้าฟาร์มพี่น้องทางเอราวัณ นะครับเท่าที่ทราบมาก็หนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาท นะครับบางฟาร์มก็ตั้งราคาไว้เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแต่ก็ยังมีเกษตรกรที่ต้องการที่จะต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ บอลูกผสมนะครับก็เกษตรกรบางบางส่วนที่เป็นราคาหน้าฟาร์มก็จะได้ขายในส่วนนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของแต่ละฟาร์มซึ่งซึ่งก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งจะเป็นการแบ่งปันให้กับเกษตรกรอยู่แล้วนะครับในพื้นที่ต่างๆส่วนเกษตรกรหลายๆท่านบอกว่าตลาดนัดแพะ เริ่มขึ้นเดือนนี้เดือนนี้นะครับธันวาคมยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับก็ยังเงียบนะยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่ถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวผมก็จะนำเรียนให้ท่านทราบวันต่อวันนะครับสำหรับคลิปแล้วก็ ราคาถึงราคาแพะด้วยแล้วก็ทั้งความเคลื่อนไหวในเรื่องของตลาดนัดแพะจุดรับแพะ ในอำเภอเอราวัณซึ่งบรรยากาศต่างๆผมก็ได้นำเรียนและถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ส่วน ตลาดนัดแพะนะครับซึ่ง เอฟ ซี ของเราถ้าหากว่าทราบว่าอยู่ในจังหวัดไหนก็เรียนมาให้เราได้ทราบด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับเพื่อนๆที่จะแจ้งข่าวเข้ามาให้เราในทีมงานของเราได้ทราบและก็เพื่อที่จะ แบ่งปันข่าวสารและก็แจ้งข่าวไปยังเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะก็ยังส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับสู้ๆต่อไปสำหรับการเลี้ยงแพะ เกษตรกรที่เลี้ยงแพะซึ่งก็เป็นการตั้งเป้าที่จะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างบอเลือดสูงอย่างบอร้อยหรือนะครับจะใช้บอเลือดสูงมาเป็นพ่อพันธุ์สำหรับบอลูกผสมนะครับก็จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพัฒนาสายพันธุ์ที่ดี ทั้งน้ำหนักตัวทั้ง เกษตรกรที่สนใจที่จะ เลี้ยงแพะนะครับอย่างมืออาชีพนั่นเองนะครับราคาแพะทั้งจุดรับแพะทั้งตลาดนัดแพะ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะขอคำแนะนำเรื่องของการตั้งกลุ่ม นะครับในแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดก็ ดูคลิปติดตามคลิป อี พี ต่างๆที่เราได้นำเรียนจากตลาดนัดนัดที่แล้วนะครับเรามีบทสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับซึ่งก็สามารถที่จะให้คำแนะนำสำหรับการตั้งกลุ่มในแต่ละอำเภอได้เป็นความรู้ดีๆสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนๆด้วยขอบคุณบ้านไอ้ฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ทั้งแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจใน ค่ำคืนนี้ช่วงเย็นๆวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้าครับโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ